Rubie Allinone สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม pubg Mobile นะครับ อืม มาลงคุกเนี่ยผมชอบชอบนะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ เออ มันรู้สึกว่าลงมาแล้วของมันฟูลเลยนะครับ โอเคครับ ได้สกาคูณสี่เกาะสองคูณแปดหมวกสองโอ้โห ได้มาเยอะจังเลยฮะ เพื่อนๆก็ลองมาลงได้นะสำหรับใครที่อยากลงแล้วของฟูลนะ ตะกี้นี้เกาะสามก็มานะครับ โอเคนะ โอ้โห แบบแทบจะไปสู้ได้เลยอ่ะ อืม ผมลงมาแล้วเหมือนไม่มีคนนะครับ เอ้ย คูณสามคูณหกโอ้โห บอกเลยครับ ฟูลครบตี้เลยอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปหารถแล้วก็ไปหาคนยิงกันดีกว่าครับ อืม จิ๊กซอว์โรงเรียน มีคนไหมเนี่ย ไม่น่ามีคนหรอกนะ เฮ้ย มีเสียงยิงครับ อย่างนี้ต้องลุยแล้วนะครับ
Charge! Marked a location.
โอเค ไปกันดีกว่าครับ ด้านหน้าครับ น่าจะเป็นบ้านสองชั้นนะ ขวาอีกตัวหนึ่งครับ โอเค ยังน็อกนะครับ เหมือนจะมียูซี่ลูดสวนมานะครับ นั่นไง โอ้ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โห ไลแมน ไลแมนก็ยังมาด้วยอ่ะ เฮ้ย เข้าไปด้านหลังแล้วนะครับ คนหนึ่ง อืม ผมว่าเบอร์สองเขาเหมือนจะ set smoke เข้าไปเลยว่ะ แต่เราเราดูสุดสถานการณ์ก่อนนะครับ โอเคครับ เหมือนเขาจะเข้าแล้ว
Watch out!
เฮ้ย สวยแล้ว เพื่อนน็อกครับ โอเคนะครับ อยู่ในบ้านหนึ่งตัวนะ
สมองสมอง
ตรงนี้ผมไม่มีสโมกนะครับ
มันมัน
ผมต้องยิงกดเขาไว้ก่อนนะ ไม่ให้เขาโผล่ขึ้นมายิงเพื่อนนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนขยับเข้ามาก่อนนะ เพื่อนรีบมาไวๆนะ เราสามารถยิงกดแทนใช้สโมกได้นะครับสำหรับจังหวะแบบตะกี้นี้นะครับ อ่า เพื่อเพื่อไม่ให้เขาโผล่ออกมายิงเพื่อนเราได้นะครับ
Excellent work.
โอเค ที่บ้านยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขยับเข้าไปเล่นในตึกดีกว่า อืม ไม่โผล่เลยนะ เงียบกริบเลย ตอนนี้เราขยับมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ตำแหน่งทั้งหมดนะ แต่ว่าที่บ้านนะมีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราขยับขึ้นไปเล่นตึกด้านหน้าดีกว่านะครับ เฮ้ย บักกี้มาครับ เฮ้ย มาอีกครับ รถ อ้าว รถเพื่อน
Marked a location.
แหม มาซะตกใจเลยอะ ฝ่าวงมาเลยแบบนี้
Watch out!
อืม เขาบอกว่ายังมีอยู่นะ เพื่อนแจ้งตำแหน่งอยู่นะครับ หืม เสียงหลุดครับ ด้านนอกครับ
Watch out!
เฮ้ย ด้านบนเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งเลย เฮ้ย ด้านหลังครับ มาครับ โดนปืนคู่ไปดีครับ โอเค ยังน็อกอยู่นะ อ้าว ตัวนี้ตายเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าของฟูมาก คูณสองคูณหกคูณสี่คูณแปดมีหมด แบ่งให้เพื่อนด้วยนะ อืม ขับรถมาตั้งนานแล้วอ่ะ ไม่เจอคนนะ เอ้ย บัก กี้
Watch out!
เนิน เขาครับ
Enemies ahead!
สงสัยจะไปเก็บ airdrop มานะ
Enemies ahead!
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่านะ ตามเขาหน่อย ตามเขาหน่อย โอเค ตรงนี้พอเล่นได้อยู่นะ เป็นเนินต่ำ ไปลงรถครับ อืม วิ่งหน้ากระดานแบบนี้ โอ้โห บอกเลยครับถ้าโดนนี่แตกแน่ๆฮะ
Marked a location.
บักกี้จอดด้านหน้านะ ผมว่าเขาน่าจะนอนเนียนอยู่แถวมุมเสามุมต้นไม้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ตรงไหนเพื่อน
Marked a location.
ตรงนั้นเหรอ ไม่เห็นมีเลย โอเค ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ด้านหน้าไง โอเคครับ ตายเลยนะ มาคนเดียวแบบนี้
Marked a location.
เฮ้ย เพื่อนมาร์กเลยเนี่ย คันนี้เหรอ ไม่เห็นมีคนเลย เฮ้ย นั่นไง
Marked a location.
โอ้โห มุมผมยิงไม่ได้นะครับ ผมว่าเขาต้องเข้าบ้านคู่แน่นอนเลยโอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ ถ้าเขาเข้าบ้านคู่ด้านหน้านะ เนินตรงนี้เราเล่นลำบากนะครับ เราต้องถอยเข้าไปเล่นหลังเนินหน่อยนึงนะครับ เฮ้ย ระเบิดใครอะ เริ่ม ไม่แน่ใจแล้ว
Enemies ahead!
อ้าว ไปนู่นแล้วนะ โอเคนะครับ เขาน่าจะไปบ้านแถวริมเนินเขานะครับ
Watch out!
อืม ด้านนู้นเหรอเพื่อน ม้าแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นรถขับไปแน่นอนเลย โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ บนเนินนี้มีไหมอ่ะ เช็คก่อนนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรขึ้นรถดีกว่า ครับ
I need consumables.
เอ้ย รถมาครับ ด้านหน้า ห้าหนึ่งมาเลยอ่ะ เฮ้ย อ้าว แตกดีครับแบบนี้ ขับรถขึ้นเนินแบบนี้เสียเปรียบนะครับ เพื่อนๆอย่าหาทำกันนะ เพราะว่าขับรถขึ้นมันช้าเหลือเกินนะครับ โอ้โห ตายไปเลยสามหน่อสามหน่อ โอเคครับ ตรงนี้ขออนุญาตเก็บของสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ด้านหน้านะ มี AirDrop ลงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีว่าจะมีใครแหลมเข้ามาเก็บ AirDrop หรือเปล่านะ ตรงนี้เราเล่นได้อยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้แต่ว่าต้องระวัง อ่า ระวังเขาทางด้านขวาด้วยนะ เฮ้ย มีจริงปะเนี่ย เฮ้ย นั่นไงครับ คนมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอยิงรถก่อนนะตรงนี้ เขาจะได้เดินทางลำบากนะครับ โอเคแบบนี้ตัดยานพาหนะเขาได้แล้วต้องหาคนต่อ เฮ้ย นั่นไง นอนเนียน นอนเนียน ผมรู้สึกว่าผมใช้ เอส เค เอส นี่ไม่ ไม่เก่งเลยนะเนี่ย ผมจะเลิกใช้คูณแปดก็วันนี้อีกอะ โอเค ตายเลยนะครับ โดน เอ็ม สองสี่ เพื่อนไป หัวแตกไปดีครับ อืม เหลือ สิบสาม คน เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปลอง ลองไปดูที่หมู่บ้านด้านหน้าดีกว่านะครับ เผื่อมีคนนะ อืม เงียบๆแบบนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่นะ โอเคครับ แคมป์ดีกว่า เฮ้ย รถมาครับ โอ้โห ขึ้นเขาไปนู่นเลยนะ แหมทิ้งเพื่อนเลยนะ ตีนี้นี่ โอเคครับ เพื่อนซ้ำให้เราเรียบร้อยแล้วนะ อ่า สรุปนะครับ บนเขานะมีตี้หนึ่งแน่นอนนะครับ
Watch out!
อืม ผมว่าเขาน่าจะขึ้นไปแคมป์ด้านบนแน่นอน อืม ด้านหลังเรามีคนไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกัน เอ้ย
Marked a location.
อืม ผมว่าแบบนี้ขับรถเก็บก่อนดีกว่านะ เขาอยู่บนเขาเขาอาจจะยิงรถเราก็ได้นะ <laughs> เพราะตะกี้นี้เราไปยิงรถเขามานะ อืม airdrop ด้วยนะครับ ด้านบน ผมว่าเขาน่าจะเข้าไปเอาแน่นอนเลย เฮ้ย เสียงด้านหลังครับ
Marked a location.
โอเคนะครับ เพื่อนแจ้งแล้วนะ อยู่ด้านหลังนะ เรารอดูสถานการณ์ดีกว่า ตอนนี้เราต้องวิวดูศัตรูก่อนนะครับ เอ๊ะ นั่นไง วิ่งละ แตกไหม แตกไหม เอส เค เอส ผม ไม่แตกนะ โอเคนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าอยู่หลังต้นไม้นะ
Marked a location.
อืม อยู่หลังต้นไม้แน่นอนครับ เฮ้ย รถมาครับ ด้านหน้าครับ โอ้โห ดูจังหวะนี้นะครับ ปาดลวนเลยนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับ หมดตี้ไปอีกตี้หนึ่งนะ อ่า ด้านหลังนะ ที่เขาวิ่งอยู่ตรงต้นไม้ ผมว่าเขาน่าจะอ้อมด้านข้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูสักพักดีกว่านะ
Marked a location.
อืม ด้านบนก็มี ด้านหลังก็มา เอ๊ะ นั่นไง คูณแปดอีกแล้วเหรอเพื่อน
Watch out!
แหม ดวงแข็งจริงๆคนนี้ ผมรู้สึกผมไม่ชอบ เอส เค เอส แล้วนะ ยิงโคตรกาก โอเคครับ เดี๋ยวเราสับแม็กแล้วก็รีเซ็ตไจโรสักครู่ดีกว่านะ มาขออีกนัดหนึ่งเหอะ โอเคครับ แตกไปเรียบร้อยนะ อืม กว่าจะตาย ดิ้นซ้ายดิ้นขวา โอเคเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกประมาณสองตัวนะ ผมว่าเขาน่าจะอยู่บนเขานะครับ อืม เอาไงดี ขึ้นเลยดีกว่า แต่ผมยังระแวงด้านซ้ายอยู่นะ ตะกี้นี้เขายังแค่น็อกเองนะ โอเคไปครับ ขึ้นเขาครับ อืม อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค ลงตรงนี้ครับ เล่นใต้เนินแบบนี้โอเคอยู่นะครับ เอ้ย ด้านหน้าครับ โอ้โห อยู่ตรงต้นไม้พอดี ยิงไม่ทันนะ เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ผมว่าเขาต้องอยู่ด้านล่างแน่นอน เดี๋ยวผมอ้อมลงไปดูดีกว่านะครับ อยู่ไหนเนี่ย
Watch out!
เอ้ย อยู่ตรงเพื่อนครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.